มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ USER มาเต็มเลยเนี่ย
ครับก็เรียกได้ว่าพวกเราก็ห่างหายจากแฟนๆ USER ไปพอสมควรนะครับที่เราแบบไม่ได้มาออกอีเวนต์ได้มาเจอหน้าเจอตากันก็อาจจะคิดว่า
ใช่
USER หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงพวกเรานะพวกเราก็คิดถึง USER เช่นกันครับก็ขอบคุณทางศศิด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับทำให้พวกเราได้มาเจอกับทุกคนวันนี้แถมได้มาร่วมกิจกรรมดีๆกับแฟนๆด้วย
วันนี้อากาศแบบว่าร้อนมากแต่ว่า PROXIE ก็คือขนเพลงมาเต้นแบบจุกๆมากเลยยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็ พวกเราก็ยังคงเต้นสะบัดเหมือนเดิมนะครับต่อให้อากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหนนะชุบคุณอยากว่าไงนะพูดได้เลย
ก็คืออะไรเรา
เปล่าครับจะบอกว่า
ร้อนกว่า
ใช่เราแบบเรามีความแบบร้อน
เราร้อนกว่า
ร้อนแล้ว
แต่ว่าเราก็สู้เต็มที่อยู่ดีนี่คือ
แต่เราก็ต้องเราสู้มันปะ
อารมณ์ เราสู้มันครับผม
เราสู้มัน
สู้ความมันครับผม
เราสู้แล้ว USER สู้มากนะครับวันนี้
ใช
ใช่ขอบคุณมากนะครับ
่
แล้วก็น่ารักกันมากๆหลายๆคนก็นั่งตามแบบระเบียบกันดีครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วหลายๆคนก็แบบร้อนก็อย่าลืมกลับไปปลอบประโลมผิวด้วย
ใช่ครับผม
นั่นแหละ
โอเคอ่ะวันนี้ก็คือ
นะครับ
พี่การกับพี่คิมนะคะก็คือยังเป็นนักขายมือทองอยู่เหมือนเดิมยังไงคะ skill ตรงนี้ฝึกอะไรยังไงมาบ้าง
อ๋อ
ไม่แต่คือจริงๆหลังๆน้องๆก็เริ่มแบบว่าเรียนรู้แล้วนะฮะเริ่มขายเก่งเหมือนผมแล้วครับ
จริงๆ
ใครจะเป็นทายาทพี่กันคะเรื่องเนี้ยเรื่องขายของเนี่ย
จริงๆผม จริงๆ5 คน
ว่าต่อไปเดี๋ยว5คนที่เราจะตามไปเอง
จริงครับ5คนนอนหน้าออกกันก็คนไหนก็ได้แล้วครับหลังๆ
ก็คือแสดงว่าปีนี้ก็คือเราจะกวาดพรีเซนเตอร์อีกหลายชิ้นเลยนะถ้าขายเก่งขนาดนี้
ก็ถ้าเป็นไปได้พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ยังมีอะไรเหลือว่างในตัวพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับผม
ยินดีอย่างยิ่งครับ
จริงครับ
สามารถเข้าได้เลยครับ
อ่ะให้ น้องคิมลองขายหน่อยดีกว่า
ครับ
ลองขายวงเราหน่อยซิ
ก็สำหรับวง PROXIE นะครับผมก็เป็นวงน้องใหม่ไฟแรงนะครับเพิ่งเดบิวต์มาได้ครบ1ขวบเองครับก็อยากจะฝากพี่ๆผู้ใหญ่นะครับผมใจดีนะครับ PROXIE ขายได้ทุกอย่างครับผมสากกะเบือยันเรือรบครับขอบคุณมากครับ
รับงานทั่วราชอาณาจักรไทยด้วยครับ
รับงานช่วยราชอาณาจักรครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เช่นกัน
งานบวชก็รับนะฮะ
วันนี้คือเรา USER ประกาศ USER นี่คือครบ1 ปีเหรอคะ
ใช
ใช่ครับผมเป็นวันนี้เลยครับ
่
เป็นยังไงบ้างคะ USER อยู่กับเราครบ1 ปีแล้ว
วันนี้ถือเป็นวันเกิดของ USER ครับ
ใช่ครับ
เกิด
ผมก็ซึ่งกว่าจะได้ชื่อ USER มาพวกเราก็แบบว่าระดมความคิดมาเยอะแยะมากมายอยู่ครับผมใช่แต่ว่าสุดท้าย
เกือบ 1เดือนเนาะตอนนั้นระดมความคิดนานมาก กว่าจะผ่าน T-Sock มาได้
ใช่กว่าจะผ่าน PROXIE พี่ซอกอะไรมาก็
ไวรัส
ไวรัสก็มีฮะ
ไวรัสอองลิ
เราเรียกว่าสู้น้อง USER คือสู้มาก
น้อง USER คือสู้มากครับ
กว่าจะได้มา USER นี้แล้ววันนี้เราจะมีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะ ครบ1 ปี USER รออยู่
เฮ้ยคุณยิ้มยังไงองลียังไง
องลียังไงเนี่ยเอาแล้ว
คุณยิ้มหวานนะ
หรือว่าเตรียมไว้แล้วหรือเปล่าแต่ยังไม่ได้
คุณเชื่อว่าสิ่งที่พิเศษ กับพวกเรา PROXIE เนี่ย USER ต้องตั้งตารอคอยแน่ๆเพราะพวกเรายังรอคอยเลยนั่นก็คืออัลบั้มของ
เอาแล้ว
อ๋
พวกเรา
เอา
อ
ใช่ครับผม
จะปล่อยอัลบั้มวันนี้เลยเหรอ
ยังครับ
ภายใน 5 4 ล้อเล่น
ยังครับยังครับยังครับอาจจะเร็วไปนิดนึงครับแต่รอให้ติดตามครับผมไม่นานไม่นานเกินรอแน่ครับ
ใช่ครับฝากอยากให้ทุกคนติดตามดีกว่า
แสดงว่าอัลบั้มนี้คือจะเป็นของขวัญให้ USER
ใช่ครับผม
อ่ะถามหน่อยเอาละ <laughs> เลิกลากเราหนึ่งอองลียังไง
ไม่ครับจริง
สะดุ้งสะดุ้งน้องผมสะดุ้งนิดนึง
ลูก โดนดึงอยู่เหรอโดนดึงอยู่หรือเปล่าอองลีอยากจะบอกอะไรหรือเปล่า
ก็นี่อย่างที่พี่กันบอกครับอัลบั้มนะครับอัลบั้ม
อัลบั้มมาอัลบั้ม
อัลบั้มหมอ
รอติดตามนะครับ
วิกเตอร์สบตาพี่ ล่าสุดยังไงคะพระเอก MV
พระเอก MV วงมีนกับคนทำไทย
คุยคุยเลยคุยคุยคุย
ยังไงครับ
ได้คุยครับได้คุย
ยังไง
ผมก็สนุกมากๆเลยครับคือเหมือนแบบผมไม่เคยถ่าย MV หรือถ่ายคอนเทนต์ที่แบบ กึ่งๆเท่อะครับมันจะน่ารักตลอดเลยครับซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วสนุกมากๆเลยครับเป็นแบบ หลอกไป
แสดงว่า ตอนนี้เท่าไหร่นะคะกี่ขวบแล้วนะคะ
18ครับ
18ต้องรอ 20 เท่าโชกุนก่อนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือน่ารักแล้วมาเท่ใช่ป่ะแต่ของโชกุนนี่เขาน่ารักแล้วไปเซ็กซี่นะ
ไปเลย
ถ้าวิกเตอร์เซ็กซี่ทุกคนจะไหวไหมครับเนี่ย
คือบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
USER ไม่น่ารอดนะลูก อ่ะโอเคถามนิดนึง หนังของเราเนอะจะลง Netflix แล้วเป็นยังไงบ้างคะเตรียมรอดูหรือว่าฝากให้แฟนๆติดตามยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็ภาพยนตร์ของเรานะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับก็จะเข้าในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะครับผมทาง Netflix นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วกันครับสำหรับใครที่พลาดตอนที่ฉายภาพยนตร์ไปไม่เป็นไรนะครับก็สามารถดูช่วงเวลาที่ทุกคนว่างจากงานหรือว่างจากเลิกเรียนได้เลยนะครับก็ฝากภาพยนตร์ดีๆน่ารักสดใสวัยรุ่นที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนแล้วกันครับผมที่มีความฝันแล้วก็รักในเสียงดนตรี แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องครับก็อยากให้ทุกคนรับชมกันเยอะๆครับ
เขายังจะเป็นอะไรนะน้องหมาใช่ไหมอ่ะสองคนนี้ยังไงคะ
ไม่ต้องเกริ่นก่อนว่าทุกคนอาจจะงงว่าใครเป็นคนเล่นนะครับ
เล่นเป็นใครก่อนเล่นเป็นใคร
ดีกว่า
หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
งั้นลองบอกใครชื่อตัวละครก่อนนะ
ไม่คุณจะบอกว่าคุณหล่อขึ้นเหรอคะ
อุ้ยหล่อขึ้นไหมครับ
แน่นอน
ขอบคุณครับ คุณนะครับโชกุนปวรินทร์ศรีชัยชนะนะครับ
โอเคอ่ะ
จากวง Proxie นะครับ
โอเคอ่ะ
ในเรื่องของ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ รับบทเป็นต่อเต่าสตะวันนะครับผมก็เป็นตะวันครับผมเป็น คนอะไรนะผมสั้นๆนะ
ผมหน้าม้าเตอร์
หน้าม้าเตอร์หน่อยนะครับก็ฝากไปดูด้วยนะครับ
น่ารัก
ครับผมองลีออสการ์วัฒราเศรษฐ์นะครับ จาก Proxie นะครับผมแล้วก็มาจากDreamer Society นะครับ ก็มีประธานบริษัทเป็นพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ ไปแล้วก็เล่นเป็นเซกินะครับ
เฮ้ยเป็นโฮป
เป็นโฮปครับผมก็เป็น นักเรียนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกครับผมก็เราติดตามได้ใน My Tempo นะครับ
ค่ะพระเอกคนนึงค่ะ
เซกิตัวจริงมาแล้วครับ
โอ้เซกิตัวจริง
ก็เล่นเป็นนักเรียนที่แบบว่าเล่นกีตาร์มากับโฮปครับแต่ว่าจะเกิด conflict เจออะไรก็ต้องตามดูในหนัง
ผมเล่นบทเป็นนิกครับ
นิก
นิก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 
นิกครับผมแต่ในหนังอาจจะไม่มีบทพูดแต่ว่าต้องรอดูซีรีส์ครับ
ขอบคุณที่ยิงนะเข้าให้พี่แต่จะให้คุณครูก่อน
พี่คิม
คุณครูคุณครู
ใครครูครับผมเป็นนักเรียน
โอ้โหนักเรียนขายาว
นักเรียนที่จบมาแล้วไง
ไม่เป็นนักเรียน
เป็นนักเรียนฝึกสอนใช่เป็นครูฝึกสอนครับผมก็ผมคิมปณธรจิรศาสตร์นะครับรับบทเป็นครูหว่องครับ
เอาแค่นี้เลยเหรอ
ครูหว่องครับก็มีนิสัยน่ารักเป็นกันเองครับ friendly เรามาถึงครูที่
ตัวจริงอ่ะ
พระเอกตัวจริง
ไม่จริงเลยครับไม่จริงนะฮะก็ผมกันรัชนนท์เรือนเพชรนะครับในเรื่องรับบทเป็นครูโรจน์นะครับก็จริงๆหน้าที่ของผมคือคอยสอนนักเรียนครับแต่ว่าหลักๆผมจะเป็นคนปลุกปั้นแล้วกันแล้วก็คอยดูแลโฮปกับเซกิเป็นหลักครับผมที่ทำให้เขาเล่นเป็นกีตาร์ที่เป็นแบบว่าดูโอด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งก็เป็นคุณครูที่ พยายามจะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเท่าที่ทำได้ครับก็อยากให้ดูติดตามแล้วกันนะครับว่าในเรื่องจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเหตุการณ์จะมีสนุกหรือมีความเครียดความเศร้ายังไงก็อย่าลืมรับชมใน My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนด้วยนะครับ
และในส่วนของซีรีส์นะคะแฟนๆเขายังรอคอยอยู่ยังไงบ้างเอ่ย
ส่วนในเรื่องของซีรีส์อยากจะให้รอติดตาม
ใช่
กันต่อก่อนแล้วกันนะครับพวกเรา PROXIE เองก็ตื่นเต้นที่จะรอชมเหมือนกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวเราจะให้ทาง Official แจ้งทุกๆคนอีกทีครับ
พี่ถามหน่อยสิความสำเร็จของ PROXIE ตอนนี้เนี่ยพี่ติ๊กเขาว่ายังไงบ้างพี่ติ๊กเขาแบบว่ายังไงบ้างที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้
ก็จริงๆเราก็ได้คุยกับพี่ติ๊กกันตลอดเลยนะครับจริงๆพี่ติ๊กก็ขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยครับผมที่เป็นเหมือนตัวแทนของพี่ติ๊กแล้วกันนะครับที่ช่วยกันสร้างความฝันทั้งของเราเองและของพี่ติ๊กเนี่ยให้แบบว่าไปได้อีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ยังขอไม่พูดว่าตอนนี้พวกเราประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับเรียกได้ว่า
เป็นแค่จุดเริ่มต้น
เป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นก้าวหนึ่งก้าวแล้วกันครับที่พวกเราค่อยๆเดินไปข้างหน้าเพิ่มมากขึ้นแต่พี่ติ๊กก็ยังบอกเสมอครับว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลนะครับเรายังมีเป้าหมายในอนาคตที่เราตั้งตารอไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบการที่ออกไปทำงานสู่ต่างประเทศหรือว่าการที่เราได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินต่างๆในอนาคตหรือถ้าในอนาคตอาจจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหรือได้มีโปรเจกต์อะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกมากมายก็อยากจะขอขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่ผ่านมาด้วยครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งผู้ใหญ่ของเราทีมงานของเราแล้วก็ USER ของพวกเราทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับพี่ติ๊กและพวกเราก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆครับ
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ